สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้นะคะพามาดูรถเข้าใหม่นะคะ เป็น Isuzu mu-x คันนี้ปี 2016 เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะ ขายดีมากๆเข้ามาหลายคันอยู่นะคะ ตอนนี้ติดจองเกือบหมดแล้วนะคะ พอดีเพิ่งว่างนะคะ ก็เลยมารีวิวให้ดูนะคะ บอกเลยว่าใครที่หารถครอบครัวนะคะ พี่มาดู mux นะคะ บอกเลยว่าออปชันก็ครบนะคะ ได้รถสภาพเกรด A ไปใช้ด้วยนะคะ ใช้งานไปอีกยาวๆเลย คันนี้ปี 16 เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 710,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วลูกค้าได้สีขาวมุกเลย สีสวยสีบางเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ดูนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daylight นะคะ แล้วก็กระจังหน้าเป็นโครเมียมแล้วนะคะ มีไฟตัดหมอกให้ครบเลย คันนี้นะคะได้ล้อแม็กด้วยนะคะ แม็กเดิมจาก โรงงานเลยนะคะ คันนี้แม็กขอบ 17 ได้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นปี 2019 เลยนะคะ สีบางเดิมนะคะแน่นอน คันนี้เป็นระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ กระจกข้างนะคะ พับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกข้าง แล้วก็ติดฟิล์มมาให้พร้อมแล้วนะคะ เป็นระบบ Smart Entry นะคะ นี่ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ สภาพภายในนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ เบาะหนังนะคะ เบาะหนัง อันนี้สภาพรถต้องบอกก่อนนะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ เพิ่งเข้ามาแต่นุอะถ่ายให้ดูความเดิมของรถความสดของรถก่อนนะคะ เดี๋ยว รอยฝุ่นนะคะ รอยอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจัดการทำให้หมดเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาให้ดูนะคะ เป็นรถครอบครัวสวยๆแบบนี้นะคะ ได้เกียร์ออโต้แอร์ออโต้มีหน้าจอพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ไม่มีสึกหรอ มีปุ่มรับสายโทรศัพท์นะคะ ปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆนะคะ คันนี้ออปชั่นค่อนข้างครบนะคะ สภาพรถนะคะ ลูกค้าดู โอ้โห ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รถใช้งานมือเดียวนะคะ คันนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะคะ นี่ภายในนะคะเบาะหนัง โอ้โห คันนี้บอกเลยว่าออปชั่นค่อนข้างครบนะคะ นี่มีหน้าจอให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีลูกหลานเยอะๆนะพี่ดูคันนี้ทีเดียวจบไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ ออปชั่นครบนะคะ พาบรรทุกของได้เยอะ บรรทุกคนได้เยอะด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ใช้เบาะข้างหลังตรงนี้พับขึ้นไปได้นะคะ ก็จะเก็บของได้เยอะเลยนะคะ ใครที่มีลูกหลานเยอะๆนะคะ พี่มาดูคันนี้ทีเดียวจบเลย ได้สีขาวมุกด้วยนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ ด้านหลัง ก็จะกว้างประมาณนี้นะคะ เป็นเครื่อง1,900นะคะคันนี้เป็นเครื่อง1,900ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ รายละเอียด ห้องเครื่องนะคะนี่นะคะห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะเป็นเครื่อง1,900ดีเซลนะคะรถเครื่องเดิมแท้แน่นอนนะคะ รอยมาร์กสีต่างๆอยู่ครบนะคะ ABS มีนะคะคันนี้มี ABS นะคะ สดๆเลยนะสำหรับห้องเครื่องแผ่นเพจนะคะทุกอย่างอยู่ครบเดิมจากโรงงานแน่นอน ห้องเครื่องสะอาดไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบหมดนะคะคันนี้นะคะลืมบอกไปนะคะเมื่อกี้พาไปดูด้านในนะคะคันนี้มีปุ่ม push start ด้วยนะคะเป็นระบบ เหยียบเบรกปุ๊บกดปุ่มรถติดทันทีเลยนะคะ ใครที่สนใจโทรหานุกได้เลยนะคะที่เบอร์ 0986276826 นะคะ มิวเอ็ก เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากพี่พี่ทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ